งานวอเนยในสร้างงานเอามาให้เนยมองว่าติ้งเนาเนยบึ้งตาย ท่านแน่ให้กับบอกติงท่านนายกคะประชาชนเขาต้องการแบบนี้พอเวลาองค์การบริหารส่วนตำบลจัดเตะฟุตบอลขึ้นมาต้องรณรงค์ให้ ประชาชนไปขายของได้ แล้วต้องให้คนเล่นเตะกีฬาเนี่ยต้องหาเดินซื้อของหน่อยให้คนแก่ๆเนี่ยมานั่งขายของเขาอยากได้แบบนั้นท่านนายกจัดกิจกรรมขึ้นได้ไหมโอ้นายกก็บอกว่าเออมันก็เป็นการที่ทำให้ประชาชนได้มีรายได้เพิ่มขึ้นก็ประชาสัมพันธ์ออกไปว่านี่นะจะมีกิจกรรมของชุมชนนะบ้านเมืองโน่นนี่นั่นเขาจะมานะประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนทั้งสิบแปดชุมชนเนี่ยใครอยากมาขายของมาเด้อผมสิจัดบูธให้ผลบาสันนี่นายกก็เลยตอบโจทย์ชุมชนสังคมปุ๊บใครมาจัดบูธก็อ่ะบูธละหนึ่งร้อยบาทไปก็มาขายของเวลาคนมาซื้อก็ซื้อตามบูธต่างๆได้แบบนี้เป็นต้นก็เป็นการพัฒนาชุมชนไปอีกดังนั้นการรู้ภาษาอะไรบางอย่างมันจะนำมาซึ่งมูลค่าและการพัฒนาได้ นะคะเพราะไปให้วองงานวิจัยเวลาให้จี สัมภาษณ์กุยแกงมอเนี่ยแม่เท้า ไอ้เกิดหนักหนาเวลากระโมดจะหมดมองโอ้ ไอ้หมดโจไอ้ปุ๊บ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 ติงให้ ไอ้หมดจะหมดใจให้โอ้ไอ้หมดโจหนักหน้าไอ้หมดโจหนักหน้าให้กันคันกินแน่โอ้ย ไอ้หมดโจหนักแน่ไอ้หมดโจเรามองดิจักลิงไทยอิงโอ้ยให้ไปดิจักลิงไทยเอ้ยไอ้บอกจีหนักหน้าเออไอ้ยักจ้าไอ้ยักจ้าแสจ้าซ้ำไอ้ยักจ้าไอ้ยักจ้าบลองไอ้ยักมาบลองเอ่อโท ยักมาบลองโทจีนักไก่ โอ้แล้วทีนี้เวลาเราทำนายจีนักไก่นะไอ้ทำนายหนักหนาให้เกิดไปดิเออไอ้บอกจีหนักหนาไอ้ไกลอิงนะมองจีมองเนาวะนะไอ้กวยเนาโจแม่ตำรับตำราให้เกิดจีมองเนาโอ้แม่เพ หนักหนามองจีแม่ไอ้ไกลอิงโอ้ยน้องไปก่อนให้ ไอ้จีบืนโดติงอนไก่ เออไงไก่ไงแน่เราไปอาจจะแซนกระมวลอันให้เราไปให้จีมองแม่ก่อนให้กับไอ้ไกลของเราอิงไอ้ไกลนะไอ้ไกลนะ ไปไอ้ใกล้ของเราอิงนะไปโอ้ให้กับเขียนโดเขียนโดเขียนโดอะเนาะเออให้จีบอกนะนะอันกวยกวยขนมอันประเทศขนมอันชดแซ่ขนมเราดิ่งไปพิธีแกวมอมาให้ไอ้เกิดหนักแน่ไอ้บอล่ะนะคะดังนั้นปัญญาจึงมีประโยชน์อย่างไรอ่ะ ดีกับยูนดีกับตะเกาดีกับยูนดีกับตะเกาก็แน่เนาะเออทั้งที่บาปบุญ ทั้งแน่คุณโทษทางนี้กาลเทศะ สามตัวนี้เป็นแนวทางของปัญญาและผู้มีปัญญานะคะ อ่า หูบอพี่อายบาปบุญ หูว่าเออ
Sensodyne Deep Clean.